ติดตามช่อง PednumPlawan กันด้วยนะคะ กด subscribe กดแชร์ กดไลค์ เป็นกำลังใจให้ช่อง PednumPlawan กันด้วยนะคะ ชื่อร้านใจแอนนะคะ 025210100 วันนี้นะคะ แม่ก็มาตลาดสะพานใหม่นะคะ พาพี่เป็ดมาซื้อของเล่นนะคะ ไปแจกในงานโรงเรียนนะคะ โอ้โห ดูตื่นตาตื่นใจมากเลยอะเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าพี่เป็ดเขาจะได้อะไรนี่นะคะ เราก็ซื้อสำเร็จแล้วนะคะ นี่มีรูบิกด้วยนะ เอาไปจับฉลากพ่อเป็นไงบ้างคะพ่อ โอเคไหมเด็กๆตามหา เขาบอกนะคะว่าร้านเขานี้นะคะ เป็นร้านเดียวนะคะ ที่ขายไอ้ขนมแผงๆอย่างนี้นะคะ ในตลาดสะพานใหม่นะคะ โอ้โห เนี่ย เป็นร้านสุดท้าย